สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น จากกรณีทนายความของเสี่ยโป้หรือนายเสี่ยโป้โป้อานนท์เตรียมเดินทางไปยื่นหนังสือร้องเรียนถึงพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมตรวจสอบเรือนจำบางขวางเนื่องจากเสี่ยโป้ถูกนักโทษเด็ดขาดลอบฆ่าในช่วงต้นปีที่ผ่านมาหลายครั้งขณะถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำบางขวาง โดยเสี่ยโป้ถูกเหล็กเส้นยาวไล่แทงเหล็กเส้นนี้อยู่ในห้องเก็บอุปกรณ์จึงไม่ทราบว่านักโทษนำออกมาได้อย่างไร มีการตั้งข้อสันนิษฐานว่าไม่รู้ว่ามีใบสั่งจากผู้มีอิทธิพลหรือไม่ครอบครัวเกรงว่าจะตายคาคุกจึงเดินทางมาร้องเรียน ความคืบหน้าวันที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนายวิทูลเก่งงานทนายความของเสี่ยโป้เปิดเผยว่าในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมตนและครอบครัวของเสี่ยโป้จะไปร้องกระทรวงยุติธรรมหลังทนายคุยกับเสี่ยโป้ ว่าในช่วงต้นปีเสี่ยโป้บอกทนายว่าถูกลอบฆ่าจากนักโทษเด็ดขาดจากแดนสองเรือนจำขังรวมระหว่างนักโทษที่ตัดสินแล้วและนักโทษที่อยู่ระหว่างการตัดสินได้ใช้เหล็กยาว สี่ถึงหก ฟุตจะเข้ามาแทงเสี่ยโป้ในช่วงเวลาพักของเรือนจำแต่ขณะเกิดเหตุมีเพื่อนผู้ต้องขังเข้ามาช่วยเหลือทำให้เสี่ยโป้ไม่ได้รับบาดเจ็บ ทนายความเปิดเผยว่านักโทษจากแดนสองเป็นคนที่ถือกุญแจห้องเก็บอุปกรณ์ของห้องกองงานความจริงแล้วคนที่ถือกุญแจควรเป็นเจ้าหน้าที่แต่ทำไมถึงให้นักโทษเป็นคนถือ จากการสอบถามหลังก่อเหตุมีการสอบสวนภายในเรือนจำซึ่งการสอบสวนทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้บอกรายละเอียดให้เสี่ยโป้รับทราบแต่ได้ยินกันมาในเรือนจำว่าคนก่อเหตุต้องการความยอมรับภายในเรือนจำเพราะอ้างว่าเสี่ยโป้เป็นขาใหญ่ในเรือนจำ แต่ทนายมองว่าไม่ make sense เพราะจะทำไปทำไมแต่มองว่าน่าจะเป็นใบสั่งจากภายนอกเรือนจำที่ให้ฆ่าเสี่ยโป้หรือไม่ ทนายวิทูลบอกว่านอกจากเรื่องลอบฆ่าแล้วเสี่ยโป้ยังถูกเลือกปฏิบัติภายในเรือนจำอย่างเช่นสิทธิการเยี่ยมญาติที่ควรจะได้เยี่ยมทุกวันวันละหนึ่งครั้งเพราะเป็นผู้ต้องขังระหว่างการพิจารณาแต่ถูกให้เยี่ยมแค่อาทิตย์ละหนึ่งครั้งเท่ากับนักโทษเด็ดขาดรวมถึงมีช่วงหนึ่งที่เสี่ยโป้มีอาการไอเป็นเลือดเนื่องจากเป็นคนสูบบุหรี่จัดแต่เมื่อเสี่ยโป้ไอเป็นเลือดกลับไม่ได้รับการรักษาตามหลักการแพทย์และให้น้ำเกลือในห้องธรรมดาที่ไม่ถูกสุขลักษณะอนามัยรวมถึงทางผู้คุมยังมีอาการไม่เชื่อว่าเสี่ยโป้ไอเป็นเลือดแต่มองว่าเสี่ยโป้กินแตงโมแล้วไอออกมา พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทางทนายความได้เข้าไปดำเนินการอย่างไรนั้นนายวิทูลบอกว่าช่วงแรกทีมทนายความเข้าไปคุยกับผบ.เรือนจำซึ่งผบ.เรือนจำบอกว่าไม่ได้เชื่อว่าเสี่ยโป้ไอเป็นเลือดแต่เพราะกินแตงโมจึงไอออกมาเป็นสีแดงซึ่งทีมทนายความก็ติดตามความคืบหน้าแต่พอเสี่ยโป้อาการดีขึ้นก็ไม่ได้ตามต่อเพราะกังวลว่าเสี่ยโป้จะเป็นอันตรายเพราะยังอยู่ในเรือนจำ ในวันพรุ่งนี้ทางทีมทนายความและครอบครัวเสี่ยโป้จะไปร้องขอความเป็นธรรมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมให้ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงเรื่องราวต่างๆว่าทางเรือนจำมีการเลือกปฏิบัติหรือไม่โดยเฉพาะกรณีการถูกลอบฆ่าว่าทำไมนักโทษแดนสองถึงมีกุญแจห้องเก็บอุปกรณ์และมีเหล็กยาวมาทำร้ายลูกความของตนและมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร